สำบายดีพี่น้อง พ้อกับบุ๋มอีกแล้วค่ะ มื้อนี้บุ๋มสิมารีวิวห้องพักเนาะค่ะ ที่ว่าบุ๋มเช่าอยู่เนาะค่ะ อ่า มีหลายคนทักมาถามบุ๋มว่า อั่น บุ๋มพักอยู่ไส อั่น หอพักเดือนละเท่าไหร่เนาะค่ะ เดือนละจักบาทเพิ่นว่าซี้นะ แล้วบุ๋มสิมาตอบ อ่า คำถามอยู่ในคลิปนี้เนาะค่ะ บุ๋มพักอยู่ อั่น กาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง พักอยู่อพาร์ตเมนต์ตั้งสิริ อั่น เช่าเดือน อ่า ค่าเช่าห้องเนาะค่ะ เดือนหนึ่งสามพันแปดเนาะค่ะ รวมค่าน้ำค่าไฟก็ตกอยู่ประมาณเดือนหนึ่งห้าพันกว่าบาทเนาะค่ะ บางเดือนก็ห้าพันหก บางเดือนก็ห้าพันสี่ ห้าพันห้าค่ะ แล้วแต่ อั่น เราใช้น้ำใช้ไฟเนาะค่ะ อ่า แรกแรกเริ่มที่ว่าบุ๋มเข้ามาอยู่นั่น ก็มีค่ามัดจำเนาะค่ะ มี มีค่ามัดจำเจ็ดพันห้าเนาะค่ะ แล้วก็ค่าห้องสามพันแปดเนาะค่ะ อั่น เดือนแรกที่บุ๋มเข้ามาอยู่ค่ะ ก็เฮ็ด อ่า สัญญาค่าเช่าเนาะค่ะ ประมาณ จ่าย จ่ายครั้งแรกที่ว่าบุ๋มเข้ามาอยู่ใหม่ใหม่อะค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะค่ะพี่น้อง อั่น เข้ามาอยู่นะคะ ค่ามัดจำเจ็ดพันห้าเนาะค่ะ เขา อ่า มันเป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้นเนาะค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ก็มีเตียงนอน มีที่นอนค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์เนาะค่ะ ก็มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เครื่องแป้ง มีทีวีเนาะค่ะ แล้วก็มี Wi-Fi แล้วก็มี อ่า แอร์เนาะค่ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือเราเข้ามาอยู่ได้เลย ก็คือมันเป็นคล้ายคล้ายแบบว่า มันคล้ายคล้ายรีสอร์ท คล้ายคล้ายโรงแรมเลยแบบว่า ก็คือเราบ่ต้องซื้อของเข้ามาเนาะค่ะ ก็คือ อั่น อันที่บุ๋มซื้อก็มีแค่หมอน ผ้าห่มเนาะค่ะ ที่ว่าซื้อเข้ามาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีให้ทุกอย่าง อ่า เพิ่นมีให้ครบก็คือเข้ามาอยู่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือ อ่า แต่ถามว่าแพงบ่ก็ ก็แพง บางคนก็ว่าแพง บางคนก็ว่าถูกเนาะค่ะ อั่น ที่ว่าบุ๋มอยู่บุ๋มก็ว่า เอา เอาที่ว่าสะดวกเนาะค่ะ แบบว่าบุ๋มก็ส่วนมากบุ๋มก็อยู่คนเดียวเนาะค่ะ อั่น เฮ็ดงานแหน่ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะ ที่อยู่นี่มันก็มีแบบว่า อ่ามีคีย์การ์ดเขามีรหัสเขาเนาะค่ะ ก็คือแบบว่ามันก็ความปลอดภัยสูงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็เลยเลือกเป็นหม้องนี้เนาะค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ในเมืองแล้วก็มันก็ใกล้แบบว่า ใกล้ห้างเนาะค่ะ เวลาบุ๋มอยากซื้อหั้นซื้อนี้ซื้อของใช้ก็ ย่างลงไปซื้อได้เลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิพาไปเบิ่งห้องเนาะค่ะ ห้องบ่ใหญ่ค่ะ ห้อง บ่ใหญ่ค่ะ เปิดเข้ามาก็เป็นห้องนอนเลยค่ะ แล้วก็มีระเบียงตากผ้าแหน่จักหน่อย แล้วก็ห้องน้ำแค่นั้นเนาะค่ะ บุ๋มก็ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบุ๋มสาวลาวสตอรี่แหน่เด้อค่ะ บุ๋มช่วงนี้บุ๋มอ่า พยายามหาคลิปลงเนาะค่ะพี่น้อง แฟนเขาหายหมดเลย เพราะว่า อ่าช่วงดังๆบุ๋มบ่ได้เฮ็ดคลิปอิหยังลงเลยเนาะค่ะ พอบางคนเพิ่นก็ อาจจะลืมไปแล้วเนาะค่ะก็อย่าพาลืมกันเด้อพี่น้อง บุ๋มก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บุ๋มเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง บ๊ายบายไปไปเบิ่งกันค่ะ ข้างหน้าเราก็สิเป็นหอที่บุ๋มอยู่เนาะค่ะพี่น้อง พอดีบุ๋มย่างข้ามมาซื้ออั่น ถุงขยะเนาะค่ะ ถุงขยะหมดเนาะค่ะ ก็เลยย่างลงมาซื้อแล้วก็เอาขยะมาถิ้มนำ แล้วก็เลย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ กำลังย่าง ข้ามถนน ไปซื้ออั่น ของมาค่ะ ก็เลยสิย่างข้ามแล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ รอข้ามทาง โอ๊ย ไปซื้อของมาแต่บิ๊กซีค่ะ ไปซื้อถุงขยะ นี่ก็สิเป็นประตูทางเข้าเนาะค่ะพี่น้อง อ่า เป็นบันไดย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ว่าบุ๋มพักอยู่ อ่า ชั้นสามเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องได้ ย่างขึ้น หิ้วน้ำนำพี่น้องซื้อน้ำเพราะว่า อั่น อยู่หอพักเพิ่นก็มีน้ำขายเนาะค่ะ ทั้งหิ้วน้ำทั้งถ่ายคลิปยังว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเมื่อยก็เมื่อย <laughs> สู้ชีวิตขนาดยังว่า โอ๊ย อยู่ข้างหลังเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิมาเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในห้องค่ะ เปิดไฟกัน มันมืด นี่เนาะค่ะ ภายในห้องเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีอั่น ทีวีให้เนาะค่ะ มีตู้เย็นให้ แต่ว่า ไมโครเวฟ อ่า เป็นของบุ๋มเองเนาะค่ะ กระติกน้ำร้อน แล้วก็สิมีแอร์เนาะค่ะ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็เป็นแบบนี้ มาเบิ่ง หลังบ้านค่ะ <laughs> หลังบ้านก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ จะเป็นประตูเปิดออกไป ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และซ่องค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำ มาเบิ่งเข้ามาเบิ่งห้องน้ำกัน อ๋อ ปิดกัน ห้องน้ำก็บ่กว้างปานใดค่ะ สิมีอ่างล้างหน้าเนาะค่ะ ฝักบัวน้ำอุ่นค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ